มิงกระบะ ขอต้อนรับเข้าสู่ประเทศสมาชิกประชาคมอาเซียนครับ และนี่ก็คือประเทศเมียนมาหรือประเทศพม่านั่นเองครับ ประเทศพม่าได้ชื่อว่าเป็นประเทศที่มีระบบเศรษฐกิจด้อยพัฒนาที่สุดในโลกครับ และยังมีระบบสาธารณูปโภคอยู่ในอันดับล่าง ซึ่งเป็นการจัดอันดับโดยองค์การอนามัยโลก และนอกจากนี้ประเทศพม่ายังเกือบจะไม่ได้พิจารณาเข้าสู่เป็นประเทศสมาชิกประชาคมอาเซียนอีกด้วยนะครับ เพราะเหตุผลหลายประการ มีอะไรบ้างไปชมกันครับ
ประเทศพม่าได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกอาเซียน เมื่อวันที่ 23 กรกฎาคม 2540 พร้อมๆกับประเทศลาว ท่ามกลางคำวิพากษ์วิจารณ์จากรัฐบาลของประเทศในซีกโลกตะวันตก ซึ่งในขณะนั้นประเทศพม่ายังคงมีปัญหาทางการเมือง และมีการละเมิดสิทธิมนุษยชนอยู่สูง ดังนั้นเมื่อถึงเวลาที่พม่าเข้าร่วมเป็นสมาชิกอาเซียน จึงทำให้หลายประเทศมหาอำนาจฝ่ายตะวันตก เช่น สหรัฐ อังกฤษ ออสเตรเลีย และกลุ่มประเทศสหภาพยุโรป คัดค้านการเข้าร่วมเป็นสมาชิกของพม่า โดยแสดงความเห็นว่าอาเซียนยังไม่ควรรับพม่าเข้าเป็นสมาชิก จนกว่าสภาพทางการเมือง และการละเมิดสิทธิมนุษยชนในพม่าจะดีขึ้นนั่นเอง แต่อย่างไรก็ตาม อาเซียนยังคงยืนยันที่จะรับพม่าในช่วงระยะเวลาที่กำหนดไว้ โดยมีประเทศสำคัญในการสนับสนุนให้พม่าเข้าเป็นสมาชิกอาเซียน คือ มาเลเซีย ในสมัยอดีตนายกรัฐมนตรีมหาเธียร์ และประเทศอินโดนีเซีย ในสมัยอดีตประธานาธิบดีซูฮาโต เหตุผลสำคัญในการที่ประเทศสมาชิกอาเซียนนำมาอ้างเพื่อสนับสนุนการเข้าเป็นสมาชิกอาเซียนของพม่า คือ 1. ปัจจัยทางภูมิศาสตร์และความต้องการสร้างเอกภาพของประเทศอาเซียน 2. ปัจจัยทางยุทธศาสตร์ของอาเซียน และ 3. เพื่อสนับสนุนให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในพม่า
ประเทศพม่ายังมีความอุดมสมบูรณ์ทางทรัพยากรธรรมชาติอยู่มากนะครับ จึงเป็นที่จับตามองของประเทศสมาชิกประชาคมอาเซียนว่า ประเทศพม่านั้นจะพัฒนาไปในทิศทางใด ดังนั้นเราไปทำความรู้จักกับประเทศพม่าให้มากยิ่งขึ้นดีกว่าครับ
ประเทศพม่าหรือชื่อทางการว่า สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา ชาวพม่าเรียกชื่อประเทศตนเองว่ามยามา หรือเมียนมา ส่วนในประเทศไทยจะสะกดว่าเมียนมา ประเทศพม่าตั้งอยู่ตามแนวอ่าวเบงกอลและทะเลอันดามัน ทำให้มีชายฝั่งทะเลยาวถึง 3,219 กิโลเมตร มีพื้นที่ 657,740 ตารางกิโลเมตร มีอาณาเขตด้านตะวันตกเฉียงเหนือติดกับบังกลาเทศ และอินเดีย ทางตะวันออกเฉียงเหนือติดกับทิเบตและจีน ทางตะวันออกติดลาว และทางตอนใต้ติดกับประเทศไทย พม่ามีประชากรจำนวน 55.4 ล้านคน